เป่าได้ไหมพ่อเอ็ม
ไม่อยากได้
อุ้ยเป่าได้จริงๆนะเห็นไหมพ่อเอ็มไม่ได้หลอกลวง
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท FUNNY แล้วทำไมจมูกหนูเป็นอย่างนี้คะลูกไปทำอะไรมาคะ ไปทำอะไรมาคะลูก
ไม่รู้อ่ะ
หนูไปกินไอติมมาใช่ไหมเอาเด็กกินไอติมรสอะไรมาคะลูก
ก็แล้ว
แล้วเฌอเบ็ทกินไอติมรสอะไรมาคะ
Sorry
รสอะไรนะคะ
เดบี้
สตรอเบอรี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่อูก็อยู่หน้าร้านพ่อเอ็มนะคะ วันนี้จะมาอุดหนุนพ่อเอ็มนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ของน้องเฌอเบ็ทน้องออมเล็ตนะคะ อยู่แถวนี้นะคะ ฝากมาอุดหนุนพ่อเอ็มด้วยนะคะ ก็มีเสื้อผ้ามีชุดว่ายน้ำมีหลายๆแบบนะคะ มาเลือกดูได้เลย
โซดาเปด้วย
มีทรงยังแบดด้วยเหรออ่ะใครร้องทรงยังแบดเป็นบ้างนี่นะคะ ชุด
แม่ยายบอยเธอมาอิ่มดำชายแม่บอยฉันนั้นแม่ใจยันบอยเธอไม่ได้เธอก็ต้องไปฉันแม่บอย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 
แรปนะออมเล็ตน้องร้องถูกไหมลูก
อะไร
อ่าแล้วออมเล็ตออมเล็ตกับเฌอเบ็ทอยากได้ชุดทรงอย่างแบดไหม
ไม่ชอบไม่เอา
ไม่เอาหรอทำไมอ่ะ
ยังไม่ชอบ
หนูไม่ชอบหรอออมเล็ตเอาไหมลูก
แต่อยากได้ชุดนี้อะไรเป็นตัวละคร
จริงเหรอมันดำไปนะลูกมันดำไปนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวเราไปซื้อขนมพ่อเอ็มดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปหาพ่อเอ็มกัน ไปเดินไปหาพ่อเอ็มกันเลยอุ้ยชุดว่ายน้ำชุดนี้น่ารักอ่ะ
ไม่อยากได้
นี่ชุดว่ายน้ำวันนี้นะเป็นเป็นสมายนะน่ารักมากเลยป่ะทุกคนเข้าไปหาพ่อเอ็มดีกว่าพ่อเอ็มอยู่ไหนเนาะไปหาพ่อเอ็มกันค่ะนี่นะคะ ก็อยู่ในร้านพ่อเอ็มนะพ่อเอ็มอยู่นี่เองพ่อเอ็มขายของค่ะพ่อเอ็มเรียกพ่อเอ็มก่อนเร็ว พ่อเอ็มเขาให้มาขายของนะไม่ได้มานอนหลับนะ
อ่า ปิดเทอมไม่มีลูกค้าเลย
ลูกค้าไปไหนหมดเนาะ
ไปทะเล
ไม่รู้เอาขนมขนมอ่ะเอาไว้ในร้านแล้วฝุ่นมันเยอะ
เพื่อน อ๋อ
ใครอยากซื้อขนมก็ยังเข้ามาซื้อได้
นี่นะคะมีหลายแบบเลยนะคะ
ห้าบาทห้าบาท
นี่วันนี้เด็กๆอยากกินอะไรคะลูกแม่อุดเลี้ยงเอง
โอ้ย
นี่แต่แม่อูเห็นเห็นอันนี้แล้วนะอันนี้เป็นอะไรคะ
ลูกอมเปรี้ยว
เป็น ลูกอมรสเปรี้ยวนะเดี๋ยวจะซื้อสองรสชาติไปนะคะ
เอาใส่ตะกร้าแล้วครับใส่
มี
อ่า
ตะกร้า
รสชาติเดียว
ขอตะกร้าหน่อยค่ะนี่มีสองนี่เห็นไหมอันนี้ชมพูอันนี้เหลืองแต่แม่อูไม่แน่ใจนะว่า มันมันกินแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า อ่าแล้วก็มีอันไหนเอาไข่ด้วยเหรอออมเล็ตไม่เอาไข่แต่แม่อูอยากได้อันนี้อะไรที่มันเปรี้ยวๆอ่ะวันนี้ขอเปรี้ยวๆมีไหมเอาอีกอันหนึ่งเอาให้น้องด้วยลูกออมเล็ต
นี่ไง
เออสองอันแล้วแล้วก็มีอันไหนอีกคะ
เดี๋ยวทำหาอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่นี่นี่เปรี้ยวหรือเปล่าคะ
เป็นปอแปะเปรี้ยวค่ะ
ปอแปะปอแปะ
ปอแปะเปรี้ยวนะเดี๋ยวเลือกไปให้เด็กๆกินนะเดี๋ยวก็ให้พ่อเอ็มชิมด้วย
ออมเล็ตอยากได้สีฟ้า
อ่าสีฟ้าใช่ไหมเอาสีอะไรคะลูกเอาสีส้มหรือว่าสีชมพูดี
แม่วันนี้อย่าพาหนูค่ะ
เดี๋ยวอะไรนะ
อย่าพาหนูค่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วเธอกินหลายหลายรอบแล้วค่ะเอาสีอะไรดีคะเอาสีส้มดีกว่าแปะเอาแค่นี้พอ
เตตามมาไหมเดี๋ยวให้เชอร์เบตสีชมพูเดี๋ยวเชอร์เบตหลอกให้ไม่ชอบ
ไม่เอาสีส้มดีกว่าลูกแม่อูอยากได้
สีชมพ
ออมเล็ตแยู่งแม่อูอีกแล้วอ่าอ่าไปนี่พ่อเอ็มเท่าไหร่คะ
เอาอีกเอาอีกหนูจะไม่ได้เอาอีกเล
คิดเงินให้หน่อยค่ะ
เอากล่องสุ่มไหม
เอากล่องสุ่มคนละกล่องก็ได้ค่ะ
ขอสีเขียวค่ะ
ขอสีเขียวนะ
อ่าน้องช่วยสี
ขอ
คะ
เหลืองนะ
สีชมพูค่ะ
เอาน้ำไม่ใช่สีเหลืองแหละ
อ่าไปนะเท่าไหร่คะพ่อเอ็มคิดตังค์ด้วย
ขอสีชมพูค่ะ
อ่
ค่ะ
อะไรกันไม่เลย
ขอสีชมพู
า
อายังมาแต่มาได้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 
ห้า
ออมเล็ตพ่อเอ็มจะคิดตังค์เราแพงไหมอ่ะ
สิบ ยี่สิบสามสิบ
สี่สิบห้า
สี่สิบสี่สิบห้าบาท
อุ้ย
เอาไปอีกห้าบาทให้ครบห้าสิบ
โอ้พ่อเอ็มขอฟรีได้ไหมอ่ะ
แคร์แบร์เจ็ดสิบบาทขนมก็ไม่มีไม่เคยบ่นขายแต่แคร์แบร์ซื้อของพ่อเอ็มได้เป็นสิบชิ้นแต่ไม่มีแคร์แบร์ยังมาต่อราคาอีก
ขอขอสองชิ้นได้ไหมพ่อเอ็มขอสองชิ้นได้ไหม
เอาไปขาดอีกห้าบาทเลือกไป
อ่าอันนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทยังไม่เคยกิน
อ่ะองุ่นเคียวโฮองุ่นเคียวโฮ
อันนี้นะ อันนี้ของ
เอาดีกว่าไป ไม่เอาก็ไปแจกเพื่อนไม่เป็นไร
ไป ไป
แถมให้แล้วน่ะ
ไปเราไปกินหน้าร้านกันดีกว่าไป
แม่ได้เลย
เดี๋ยว
ทำไมพ่อเอ็ม อ๋อติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน
ไม่ต้องติด
สแกนได้ใช่ไหม
เอาโทรศัพท์มาสิ
โอเคเดี๋ยวจะสแกนให้ โทรศัพท์ไม่ได้เอามาพ่อเอ็มอยู่ในรถไปพ่อเอ็มพาพาเด็กๆไปกินกันดีกว่าไป
โอเค
ไม่ดี
ไปเด็กๆไปเร็ว
ไปกินหน้าร้านกันครับ
ไป แล้วนี่นะคะ แม่อุก็ได้ขนมมาแล้วนะห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวมาให้เด็กๆกินนะ แล้วก็ให้พ่อเอ็มช่วยกินด้วย เดี๋ยวให้พ่อเอ็มช่วยแกะนะ
เอากล่องส่งก่อนดีกว่า
เราแกะกล่องสุ่มกันดีว่า
เอากล่องสุ่มก่อนดีกว่าเนาะ นี่นะคะเป็นกล่องสุ่มร้านพ่อเอ็มนะคะ
แกะที่ แม่เทนะเทมา
ราคาเท่าไหร่คะพ่อเอ็ม
ห้าบาทเองครับ
ห้าบาทเองอู้ สิ่งที่ได้อู้
โอ้ยนกหวีด
ลูกอมมีนกหวีดไหนเป่าก่อนนกหวีดก่อน
ตายแล้ว มีคนชอบนกหวีดนะ
โอ้ ชอบไหม
ไอริน
ไอรีน ไอรีน เอ้ย ไอรีนเขาทำหายรอบนั้นเดี๋ยวเก็บมาให้น้องนะ
แล้วก็มีเปโป้เยลลี่สองอันแล้วก็มีลูกโป่งอีกสี่อันของออมเล็ตได้อะไร
เออ โอ้มีของแถมเยอะเลย โอ
เออขอ้งออมเล็ตได้พวงกุญแจ
ห้าบาทคุ้มเหมือนกันนะ
ห้าบาทได้เยอะลูกโป่งเพียบเลย
นี่นะร้านพ่อเอ็มนะคะ
ลูกโป่งบางคนบอกว่าเป่าได้จริงหรือเปล่า
เป่าได้จริงไหมพ่อเอ็ม
อ่าเพื่อนเป่าให้ดู
เดี๋ยวให้พ่อเอ็มเป่าให้ดูนะคะ ไม่ใช่
พ่อเอ็มมันกากมากดูดิ
โอ้พ่อเอ็ม
อย่าพูดว่ากากสิของร้านพ่อเอ็มอ่ะ
เออ ไม่กากนะลูกนะ เป่าได้ไหมพ่อเอ็ม
ไม่อยากได้
อุ้ยเป่าได้จริงๆนะ เห็นไหมพ่อเอ็มไม่ได้หลอกลวง <laughs> ไปโน่นแล้วนะพ่อเอ็ม
เอาเอา
อะไร
กัดนกหวีดแตกเลย
เอาทำไมลูกทำงั้นน่ะ
อาปากนี้เข้าคอหรือเปล่า
หายใจเข้า
ไม่แล้วทำไมมันแตกอย่างเงี้ยพ่อเอ็ม
เขากัดแรงอะดิเขาให้เป่าไม่ได้ให้กัด
ทำไมหนูทำแบบนี้อะลูก
แตกเลยอ่ะ
อุตส่าห์จะให้ไอรีนน่ะ
แตกเลยเห็นไหม
อันตรายมากเลย
หูเฌอเบ็ทนะระวังเข้าปากไม่ได้นะลูก
อาปากนี้มีเศษหรือเปล่าจะได้กินอันนี้มีเศษหรือเปล่า
ขอดูหน่อย
มีเศษปะ
จะ
น่ารักคือพูด
จะแกะปอแปะให้
น่ารัก
ไป
จะเป็นจะแกะปอแปะให้อาปากมีเศษหรือเปล่าดูก่อน
อ่ะอาปาก มีไหม
อาปากก่อนมีเศษหรือเปล่าแลบลิ้น
มีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะมาแลบลิ้น
อ่า เดี๋ยวให้พ่อเอ็ม
มาหยอด
แล้วเอ็มนั่งลงลูก
หยอดปาริโอนะครับ
นะ
แลบลิ้นฟันน้องเฌอเบ็ทไม่ผุเลยนะแลบลิ้นแลบลิ้นลงมา
อ่ะ ไม่ผูเลยนะ แลบลิ้นออกมาค่ะ
อ่า
เอาไว้จะเอาเอาตรงเอาไว้ใต้ลิ้นเหรอ
แลบลิ้น เอาไว้ใต้ลิ้นเหรออ่ะ
เอาเหมือนเหมือนอันเนี้ยอะไรน้ำมันกัญชา
เหรอ อุ้ยมันดังด้วยนะดูนะ
ทำไมมันอยู่ใต้ลิ้นน่ะ
อุ้ยมันดังมากเลยอ่ะ
เอาเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อร่อยไหม เอ้าทำไมทำแบบนั้นน่ะ
เอาขึ้นมาจากลิ้นแล้วเอาให้หมด
อร่อยไหมอร่อยไหม
อย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยวให้มันปอแปะ
ไม่เคี้ยว เดี๋ยวให้มันละลายเองลูก
อาปากอาปากอีกนิดนึง
อ่า
เอาไม่มีแล้วต่อไปนะครับ
ไม่มีแล้ว
เราจะทำการหยอดปริโอให้พี่ออมเล็ตนะครับ
มาพี่ออมเล็ตพร้อมยัง อาปากรอเลยค่ะแลบลิ้นออกมา
โอ้โห
โอ้
ฟันไดโนเสาร์มาก
<laughs> ฟันฟันเน่ามาก
แลบลิ้น
อ่ะ
อ้ากว้าง
โอ้ย เป็นไงออมเล็ตมันดังไหมดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะไหมอร่อยไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอย่าไปล้วงหมดแล้ว
มันหวานนะมันจะทำให้ฟันผุนะลูก โอ้ยไม่อมมือนะเฌอเบ็ทไม่อมมือนะลูก
เดี๋ยวเราเอานี้ไปลองแบ่งเพื่อนๆเนาะ
อันนี้ยังไม่เคยกินใช่ไหมออมเล็ตหนูอยากกินอันนี้ใช่ไหมคะ
สองรสชาติ
ลองกินดูนะ
เปรี้ยวสปูดสปรีด
เปรี้ยว
พร้อมยัง
เปรี้ยวชมพูสปีด
อะไรนะเอาใหม่ดิ
เปรี้ยวชมพูสปี
เปรี้ยวสปูดสปี
ด
เหรอ
เปรี้ยวสปูสปรีดครูเพนสีเปรี้ยวสปูสปรีด
มัน ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเปรี้ยวเฮี้ยนเตียนค่ะ
เฮ้ย มา อ่ะ
อาปาก
เฮ้ยแต่มันเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
อุ้ยทำไมมันเหมือนไอ้นี้เลยพ่อเอ็มช็อกโกแลตหรือเปล่ามันจะเปรี้ยวไหมอ่ะอ่ะลองกินเด็กๆออมเล็ตลองกินให้
ไม่ใช่หรอก
ไม่เดี๋ยวกินพร้อมกัน
แม่อุดู
อ่ะกินแล้วน้องกินแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อ่ะน้องกินแล้วเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวไหมเฌอเบ็ทเปรี้ยวไหม ออมเล็ตเปรี้ยวไหม อร่อยไหมคะอร่อยไหมเปรี้ยวอยู่นะดูหน้าตาก็รู้ อ่ะ กินค่ะออมเล็ตต้องกินลูกช่วยกันกินนะ
ทำไมมันเหมือนหมาฝรั่งเลยอ่ะ
อ่าเคี้ยวไปถ้ามันไม่ใช่หมากฝรั่งหรอกลูก
ถ้ามันเป็นหมากฝรั่งก็คายออกมานะลูกนะ ไปออมเล็ตกินไปบาลูก
เฮ้ยแม่เอาด้วยนะ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูกอร่อยไหมพ่อเอ็ม
ไม่ได้กินเลยครับ
ไม่มาใช้ยา
เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
มาใช้ยา
เหมือนอะไรนะ
มาใช้ยา
เหมือนนะเหมือนขยะ
มามาใช้ยา
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง
เอากินได้หมดแล้วเสียดาย
ตกใจเลย
มาใช้ยา
เอาลองกินอันนี้ดีกว่าพ่อเอ็มองุ่น
เอาถุยแล้ว
มาจะมา
ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
จะมาเป็นมาใช้ยาไงเอามา
อ๋อเป็นหมากฝรั่งอ่ะลองกินองุ่นดีกว่าพ่อเอ็มแกะองุ่นให้หน่อยได้ไหมคะ มีนะคะ
เอาอันนี้เอาสีนี้
สีม่วงก่อน
อุ้ยเอาสีม่วงดีกว่าออมเล็ตน่ากินกว่าต้องเยอะลูก
เอาละครับเราจะทำการแกะแล้วนะครับ
สามคนพอดี
โอ้ยหอม
ให้ใครกิน หอมไหม
หอมมาก
ไหน
ไหนแม่อูลองดมก่อน
มีสามอันเลยไม่รู้ได้กินด้วย
โอ้ย
เอาเอากินเลย
เอออร่อยอยู่นะอ่ะ
เป็นเยลลี่อะค่ะ
เอาลิ้นตวัดเอาลิ้นตวัดเลย
อ่ะ อ่ะว้าว
โอดกิน
โอ้ยกิน โอ้
แม่
โอ้ยอันนี้
ย
ได้เลย
อันนี้อันนี้มันคว่ำหน้าหรือลงหน้า
มัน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 โดนพื้นแล้วพ่อเอ็มกินไม่ได้โอ้ยเสียดายอ่ะเอามาลองกินสีเขียวดิเขียวอะไรนะแอปเปิลใช่ไหมคะ
ว้า
ก็บอกแล้วว่าให้เอาสีเขียวก่อน
ไม่แม่อูอยากดมไงมันหล่นเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้ก็หอม
หอมเหรอแม่อูขอดม
เดี๋ยวหล่นอีกอะแม่วัว
อ้ายหอมหอมอ่ะ
อ่ะคนละเม็ดเอาเอาปากดูดเลยเอาปากดูดเลยไม่ต้องจับมันจะเหนียว
อ่ะ อ่ะอาปาก อ่ะลูกอ่ะ
เอาปากดูดเลย
ลาลาลาเบ
อ่ะ
ยามาริกานาตา
ได้ไหมลูก
อาดาเมนะ
เอาเน็ตอ่ะ
อร่อยไหมบอกด้วย
เอาเน็ต
อร่อย
อร่อยไหม เอาเน็ตอร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยไหมออมเล็ต เนี่ย
เยลลี่ธรรมดาค่ะ
อร่อยไหมล่ะอร่อยใช่ไหมใครจะกินอีกลูกหนึ่ง
ออมเล็ต
โอเค หมดแล้วใช่ไหมพ่อเอ็มขนมหมดยังคะ
ขนมมันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวจะไปแบ่งเพื่อนๆด้วยครับเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเอาไปถ่ายคลิปกับเพื่อนๆในหมู่บ้านนะคะ
เรื่องปอแปะ
ปิดเทอมแล้วใครผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับอยู่หน้าโรงเรียนกองทัพเช่นเดิมเลย
นี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ มองกล้องด้วยค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหวานก่อนยิ้ม ออมเล็ตยิ้มก่อน ยิ้ม บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพ่อเอ็มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ